จี เอ General Electric หรือพี่ช้างนะครับ หมายเลข สี่ห้าสามสี่ ครับ โอ้โห คันนำครับ โบชส สี่สี่สอง นะฮะ ปิดท้ายครับ โบโนทปหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับ โอ้โห <coughs> ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ยังเป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามเจ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกอยู่นะฮะ เมื่อริ้วมาจอด นิ่งสงบนะครับ สงบนิ่ง <laughs> นิ่งสงบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กลับเปลี่ยนป้ายเป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามแปด ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก็เดี๋ยวทั้งสองขบวนนี้นะครับ ขบวนสามแปดจะไป ไปเจอกันกับขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่หก ต้นทางจากสถานีปะดังเบซาปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่จะไปเจอกันที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าสามสิบแปดจะไปถึงก่อนไหม หรือสี่หกไปถึงก่อน น่าจะสี่หกไปถึงก่อนนะครับนะ <coughs> มาแล้วครับริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบแปด ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะนำขบวนรถลงเทียบในชานชาลาที่หนึ่งที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกครับ เที่ยวกำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาครับ ก็เมื่อรถออกไปแล้วนะครับสถานีรถไฟสุไหงโกลกมาแล้วครับคันนำ โปโนทปหนึ่งศูนย์เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพบพหหนึ่งศูนย์ เอ้ย โปโชสสี่สี่สองนะฮะ ใช่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบแปดต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสุไหงโกลกกันครับไปครับ